Ôi, lui, xong màn tây.
นะ มัวแต่ต้มข้าวต้มทุกคน โอ้ตัวหม้อบักใหญ่ๆเพิ่นย่อคนเดียวเลย เก่งอีหลี เนาะ สาวแมวเนาะเก่งตั้งเก่งข้างนี้หม้อบักใหญ่ ก็ยังงาย่อได้ผู้เดียวทุกคน บ่ดงย้อนยอมเลยคืนนี้นะ
นั่งอยู่ไอ้ขมอ นายปลวเด้อ ฮะ น่าลีละ
โอ้ทุกคน มาส่งผู้สาวมาตากน้ำกัน
Ayo. แล้วก็ก็ต้องมันอาจจะไม่รู้กระดงเนาะ
ท้อล่ะ
โอ้ต้นสามเตาหนังนะ
นั่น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 ไม่ได้ อันดังเปละเปละตรังที่ได้ยาวกันเลย โอ้สาวแมวเมื่อยบ่สาวแมว เมื่อยบ่ ตั้งแต่สองโมงกว่าๆทุกคนคือว่าตีสองทุกคนเนาะ ใกล้สิฮอดตีสามเลยทุกคนมาตีสี่ตีห้าก็แจ้งเลยทุกคนเลย ไปเฮาเฮ็ดนำกัน
ตั้งตั้งไหนกันแล้วมาฮะ
อืม ยาวตัวที่ถ่ายเนี่ยนะประตะว่ามึงเปิดตัวที่ มันยาไข่ละถ้อยนะ
มา รัวเต้รังแบบปลายเนี่ยพายแบบตรังตันตอง
ตอนเน่าก็ไปละตะรันตันตะละไฮโบรละนอนนี่แห้งกรักเลย โอ้ตัวสาวแมวเก่งอีหลีทุกคนเลยตั้งสองคุทุกคน
อันนี้น้อยนี่ใหญ่
ยกบาทเดียวเลย โอ้นี่น้อยนี่ใหญ่เนาะ
มันมีคุก
บ่มีคุเนาะโอ้ยสาวแมวบ่มีคุทุกคนเลย โอ้ตัว สอเดินกี่ยาวเอ็นอีมุนเมียนดิโอ้ทุกคนเนี่ยใจบ่ใจก็ส่งผู้สาวไปตักน้ำตอนตีสองทุกคนเนาะโอ้ตกกระเจ้าเผาควายทุกคนเนาะเป็นหมู่บ้านสะวึเขาเฮ็ดบุญประจำปีทุกคนโอ้ควายบักใหญ่เลยทุกคนเลย Pernah bon biak thang thai back cứ này แบตเตอรี่ก็เบี้ยทั้งกระบวนถ่าย pernah
อะไรสักอ่ะ
แกเดยายายซักมาเนี่ยอาหารเพลงโอ้สาวแม่นี่ดุเลยทุกคนเลยขยันมากเลยทุกคนเนาะผู้ใดเอามา
ดุแต่ก็ต้องเฮ็ดบ่มีไผ
เออเนาะนอกจากเจ้าผู้เดียวเนาะอยู่บ้านนี่เนาะ
แม่น
อยู่เฮือนเจ้ามีแต่เจ้าผู้เดียวอะ
อืมค่อยแล้วก็แม่ค่อยนะ
เออแนวนั้นเนาะมันก็ดีเด้อทุกคนเด้เพราะว่าชาวบ้านเป็นหมู่บ้านเขตชนบทแบบนี้แหละทุกคนเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทุกทุกคนทุกคนเจ้าป่าเรียกโอ้ยกัดลือโทรศัพท์มันเออเออกี่เด้
โทรศัพท์มันจะ
เลิกไปเนี่ยปลาทั้ง
เนี่ยปลา
มันตัวก็จิตแต่ว่าปลาเมียน
อืม
อืม
โอ้ย้ำว่าปลา
เออเนาะมองแกมองมาปลาคือจิตตัวตี
โมงก็ยอมอันไหนสิบเอ็ดโมง
เด้อเด้อโอ้สาวเขตชนบททุกคนเลยเขาต้องอ่าต้มข้าวต้มหลังจากเขาต้มแล้วมาย่อแขกได้ตอนเช้าเด้อทุกคนผู้ใดมาแขกมาจากเมืองหรือมาจากบ้านอื่นเนาะบ้านไกลบ้านเนี่ยเขาก็มาย่อหมดทุกคนเด้เรียกแต่ข้าวหลามเนาะน้องหลายบ่ข้าวหลามน้อง
บ่หลาย
บ่หลายข้าวหลามยังไงมีแต่ข้าวหลามบังข้าวบ่หรือว่าบังข้าวหลามข้าวกำหรือว่าแนวใดบ่บอกไงเนี่ย
เออเลอะเลยกู
เนี่ยต้นจาที่ตรงนี้ฮะ
อืม
ดงหิต้นจาที่ตรงนี้คือแห้งกระติกกูจิวกูจะหึมกูหึมโดยโดยจ่าเจียวกูต้นจาน้อง
เออเฮ้ย
แต่เว้นได้แต่ก็ปืนปืนเด้อนี่ไม่ช่วยเลยลือ
ฮัลโหล
ตะบุนตะบุนลัวลือ
เอาไว้กลับบัตร
มันจะเยตาเลยเด้อในกิโลเลย
นางไอ้ตำมาก่อยแล้วเนี่ย
ต้มตัว
นายอันนายวดเลย
ต้มตัว
ไอ้ตำลาเหาเหา
แกกี้ล่ะ
เย้ ยังมารังไว้โต
ก็นรงวะเลนปดรัวละปลือปลือ
เมื่อนรวย
เชื่อนนงวยอุบในนงวยกุดุนั่นล่ะ
ตะเบินนะแต่เรา
ตะบืนลือ
ริน้อยบืนไหนน้องมาเวียน
โอ้กลบกีหมูแวนหมูทริ
เวลเวลเลยนะ
คือกูเนี่ยดึกนัก
กี่ได้
อ่า โอ้ตัวทุกคนเด้มื้อนี้มา สวยเวียกสาวเผ่ามังกองทุกคนของเขตสาวบ้านสวึของ สาวบ้านหุบเขาทุกคนเนาะ
ระเบิด
เริ่มตั้งแต่สามตีสามทุกคนเด้ อีกตีสี่ตีห้าก็มันก็ถือว่าแจ้งเลยทุกคนเนาะ ไก่กำลังขันทุกคนเด้
จ่าแบก <laughs> จ่าแบก
มากินข้าวต้ม บ่ได้เอิ้น เอฟ ซี กินนำบ่
เอินแล้ว
เอิ้นแล้วเอิ้นแน่เด้
จะแบง
จ่าแบงภาษาเจ้าเอิ้นว่าจ่าแบงเนาะ ภาษา เอฟ ซี เอิ้นว่ากินข้าวต้มนำกันเด้อ
จะแบงมันให้เยอะ
โอ้มากินข้าวต้มน้ำข่อยบ่แนวนั้นเนาะ เก่งอีหลีเนาะเจ้าทนฮ้อนอีหลีมือเจ้า ขนาดเลยทุกคนเด้เบิ่ง มือสาวเผ่ามังกร
ชิมแต่
จก น้ำฮ้อนก็ได้ทุกคน บ่ต้องย่านพดกระจกโลด แม่นบ่ซะแม่
โอ้ย
<laughs> ทุกคนได้เห็นหาแต่ครั้งแรกถือว่าที่หมู่บ้านนี้เฮ็ด ที่สิบสองของสิบสี่ของชนเผ่าบรูมังกรคือ บุญประจำปีทุกคนคือบุญเปิดประตูเหล้าเข้าประตูเมีย คือบ่ดงคือสิเข้าประตูเมียอยู่เฮือนซาแมวนี่แหละ
อื
วันนี้ <laughs> ก็โทษหลายๆทุกคนเนี่ยเพราะว่าหยอกน้องเนาะ
ม
บ่มีบอลสิหยอกทุกคนเพราะว่าอยู่สองต่อสองตอนนี้ต้ม กำลังเฝ้าหม้อ ข้าวต้มอยู่ทุกคนใกล้สิหมดแล้วบ่ซะแมว
อืม
ยังหลายอยู่เนาะ เป็นแบบนั้นเนาะ
มีอะไรมันนั่นมันมันตอนนั้นมันแบบโต
อ๋อ เขาบ่ได้เปิดเลยบ่ตู้บ่บ้านเจ้า คันถ้าว่าเขาบ่ได้กินเบียร์กินเหล้าเด้
แมน
โอ้เนาะทุกคนเด้ เป็นบ้านนี่เป็นแก่บ้านนาปลอดคดีเขาเอิ้นทุกคนปลอดคดีขนาดเลยคือบ้านบ่ดงคือกันทุกคน แต่ว่าเขาว่าบ้านปลอดคดีแต่ว่าจักเป็นอะไร มันยังกะลายอยู่เนาะ เบิดแล้วเนาะ
เยอะ
เบิดแล้วบัดนี้ปอตัวทุกคนเลย จะเต็มซองกระต้าอันนี้ก็เต็มตะกาหนึ่งทุกคนนี่กระตาหนึ่ง ปอเป็นตามวนเลยทุกคน ถอกใส่เลยเนาะ
เยอะ
เป็นหยัง
ได้เจ้า
บ่นะ
เยอะนะ
มันบ่ได้เกลี้ยนใส่ดอกน้ำ มือเจ้าทนอีหลีฮ้อนเนาะป๊าดโตฮ้อน กุ้นๆอยู่ทุกคนเลยยังเป็นขวัญอยู่ แต่มือสาวแมวต้องทนฮ้อนเด้อทุกคนเวลาน้ำฟดกระจกได้ แม่นบ่สาวแมว <laughs> บ่ดงหลับจักเท่าใดเทื่อเลยทุกคนเด้ หลับในเพราะว่า มาเฝ้าน้ำหนองเนาะ น้องต้มข้าวต้มมื้อนี้จนสอดแจ้งเลยทุกคนเด้
อ้าย
เหลือแต่บังข้าวหลามทุกคน โอ้ตัวเก่งอีหลีเนาะ หย่อหม้อบักใหญ่ๆเลยทุกคนเด้ เก่งอีหลีสาวแมวทุกคนผู้ใดเอาเป็นเมียนี่ป๊อดตัว ความดุความมั่นสาวแมวทุกคน มาที่บ้านหมู่หมู่บ้านของน้องมื้อนั้นก็เห็นน้องมานึ่งข้าวทุกคน บ่ดงมาถ่ายเทื่อนึงคลิปทุกคนเด้
ลึก
ต้นหลุบบ่หุ้ย
เบิร์นล่านะหนูไอ้นะ
บ่สาวแมวบ้านเจ้าจักโตงัวเขากิน สองหรือสาม
งัวซอง
งัวสองควายเด้
หนึ่ง
ควายตัวหนึ่งเนาะ ปีกายนี่จักโต บ่ฮู้ ป๊าดโตทุกคน ปีนี้คือสิหลายกว่าปีกายเนาะ สาวแมวก็ขยันขยันทุกคนเด้
นี
คนก็งาม
่ขยันโด
ขยันอีหลีเด้อทุกคน ผู้ใดเอาเป็นเมียเนี่ยบ่ได้สมหวังแน่นอนทุกคน บ่ต้องทุกข์บ่ต้องยาก เพราะว่าแม่นหยังน้องก็แต่งกินได้เบิดบ่ว่าอาหารการกินเนาะ แม่นบ่สาวแมว
แตงบ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่แซ่บก็กินเนี่ยมันสีมือเขาเอิ้นว่าเมีย เมียหรือว่าสามีทุกคนเลย
เยอะไหนออกกับ
เออนี่คัก
เออน่ะเบ็ด
เกือบอีเตะ
<laughs> บ่มีเงินซื้อเกิบ
โอ้ยบ่มีกินซื้อเกิบบ่ดงก็ทุกทุกทุกคน
ว่าแต่เกิบขนาด
เออ
มาเบียให้มันก็ ดึกที่ยายมันนำก่อน ที่ตายมันก็ มาเบียให้ที่บาดมามันชาให้
โอ้โหก็มัวหนีตั้งอ่ะlu sọc lu tôn về đông cử
นะ
มัวหนี เลือเลยเปิดมันตั้งเลือเลยเวยยังดงคือ
นี่แหละ
นี่เพลง
แล้วมันเป่าเอาเอาไปเอานะเอามาค่ะอันตรงลาจุกจาร น้ำมันค่ะ แต่สารมอลาจุกจารคันการจะโกงสูง อันสารมอลาข้าวกับจุกจาร
Can
น่ะเจ้าจะอาจารย์ในบักนี่ของการจูตะโกจิรเลิศบันออนปรมอเลย
เออ
โอ้บักบงเจ็ดบงเจ็ดทำจัวโปมนกเตดนี่ เขากวนบายตะกาใส่บุญบายใส่ออนเท้าเจ้าหัน
อืม
ก็มาเชียน
เออ
บรมยามาประตูตกกันนั่นแบบ
เออ
กวดหาจอนะจะเอา
เนาะนกเรตาตีอากีอันเรียน
ละละละ
เอ็ด แต่chỉ chữ là o lư dương của mô lư
แหละแค่ยองโดยัง ฮะเนี่ยอันโด แม่มาแบลงมือแตง พนักงานเรียงเนี่ยจะไปจะโดนหรอ เอาเลย
Nhà lệ nàyไปพอริงไผ่นะในชานตะไผ่
โอ้เร่งหัวมันยังเออนำทางนี้แต่ได้ดู
เฮ็ดนางในเจ้าแมว
นี่การรุ่นน้ำพ่วน
บ่สะแมว สะแมว
เก็บหน้าสิบพัน ลงสิบพันพันพันแมว แมวหน้าสิบพัน แมวแมวแมวทองหางเมานะ
วิเลนะตูเก็บประ วิเลเบิด
กัน
ต้นเดินจะมาจะโนให้
นะ พิมพ์บ้านพิมพ์ยัง
ประ ดังมาไก่ดอย
เออโดยระเวนั่นเก็บ
ก็เก็บสระไหนก็เก็บน้อยออนโตนาก็เก็บโตนาที่โตนาบนก็ ที่นาบนโต
ดงสิบพัน
อัน โตมไปเลยก็มาตัวอันห้าเฉด
พันปนาเลย ดุมานาเถอะโอ้ยเธอเลยเนี่ย Ada hai cái gì sắp ya ôi lui xong màn tây Sự mà theo bạn nhiều là buổi
เมื่อแม่เอ็ดบางบางไปโปยมันไม่เรอะโอเคเกรตับโอเคยัน
แต่แม่งกระตา
ตะเบินเกร
ว่าเรอันไหนชิง
เบินตอง
ใจอาแบบไป จ้า
เห็นบ่ทุกคนเบิดหมู่บ้านชาวบ้านสวึมาใส่น้ำอยู่หม่องเดียวทุกคนเพราะว่าน้ำกินเนาะ น้ำอาบ เขาเขาใส่อยู่หม่องเดียวทุกคน แต่ว่าหลายๆยามนี้ยังมีน้ำห้วยอยู่ทุกคนเลย
เราแต่เรียกให้เรา เยื่อนเขียนไปเบอร์มันเลย
สาวแมวสดแจ้งเลยเนาะบ่ได้นอนเนาะ บ่ดงนอนหลับเสมอ
ไปเนาะ มาเบดา ปวดไหนอีกอย่างนี้ก่อน
สองชั่วโมง
ไหนคันไปน้ำปวดไหนได้ฟังซา
บิ สองชั่วโมงบิ
เจ็ดรวดคือ ปวดมันจะมาไหน ก็มันเบะเลย
จูเฮในนั้นในเด้ คันนออากีนต้นเกี่ยวกับชาวนมเด้ นเกี่ยวพระนเก็บภาษีก็เถอะ
เออไหนลำลูกแก้มดงดงกระเบินมาแต่ไหน ดงนี่ดงสิบพันดง อ่ะให้กระเบิน
มันนี่ตึงให้น้ำมันเก็บได้ไปพระในพระkitaเบิน นกระบีมุกตังกงไก่เต้นเก็บ
น้องดอกแต่โตนมา แม่น้ำปอดคายเลย
อืม
เสือบรวักเลยอัปริยาลันเริง
นี่ดอกเสียง่ายเฮา สาวแมวล้างหัวขาทุกคนเลย จากเราสิใส่หยังบ่ฮู้จัก
ลุงนะไม่ได้ เลย
แม่นี่สินดอกง่ายเฮาเปรียแล้วมันเดิมตั้งง่าย
แม่บนแม่แม่ไหม Nạ ta thì chỉ thai này ơi nè mà cái vô tăng thế đi
ตาตือ
này của địa thạch
ตาโต
ơi cha đầu cha cha đây này đây cô
Thôi.
Lão từ nặng cho mình phải khai muôn màu đấy màu chơi lục ta thì mình có được khai mình mà ta khai nữa trong lao bên đang có được ở nhà thế. Vô hiện tiền
Đơn
sao biết
มาตเวทอาฟังกี้ไปเตะอาฟังกี้มาตเวทอาฟังกี้ Rừng khi ai bèn đó từng khi khu tợ tợ. สาวแมวคืนคืนมีก็บ่ได้นอนเด้อทุกคนเลยเพราะเก่งอีหลี เนาะ สาวแมวเนาะเก่งตั้งเก่งข้างนี้หม้อบักใหญ่ ก็ยังงานย่อได้ผู้เดียวทุกคน บ่ดงย้อนย่อมเลยคืนนี้นะ
นายปลวเด้อ ฮะ น่ะลีละ
Mớn đó.
มันนี่เหมินนะ ของมันแย่อันติหัวของไปดองมันเฮาอ่ะ ของเจ้า tao Mai giá cho cả.
อืม โอ้ต่อต่อป้าทุกคนเลย จนกว่าได้กินข้าวเขาต้องเป็นแบบนี้ก่อน เขตชนบทของตำข้าว คู่มือคู่เว้นแม่นบ่สาวกะนาว
เออ
ป้าทุกคนเลย ข้าวอีหยังนี่คือนะ บ่
Đỏ chứ.
อาเยอะ จะเข้าพี่สังเนาะทุกคน เหมือนเหมือนกับขนมปังแบบนี้แหละทุกคนเลย คล้ายๆกับขนมปัง เขามาปนใส่งาเด้อทุกคน เขามานึ่งข้าวแม่นหวดหนึ่งบนนี้ฮะ โอ้ตัว
Lặt lặt.
ตัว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 บ่ได้ฮ้อนเนาะมือก็หนาวนะป้าตัวจับเก่งอีหลี เก่ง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 ทุกคนดิ โอ้ตัวตัวจะเข้าไปสั่งเขาเอิ้นดำๆนี่ทุกคนเด้อบ่ดงก็ยังบ่ฮู้จักเนาะภาษาลาวเขาเอิ้นทุกคน จูโอลาติยาติยักมาม
เอ้าเปียกมา
ตะบุนเอ็ดกลับมาอยู่คือเตอ ลีดอมาม หมแก้วได้ชิเตอ
บัวบุ
คุยบ่โอเค
อืม
สาวกะนาวตอนแรกไปเต้นระวงแล้วสาวกะนาวเนาะ บอกกันนะ
อืม
ไปบ่เต้นระวงตอนแรกนะ เออเว้าเอี้ยวอีก เมื่อยแห้งบ่คำว่าเต้นระวงนี่เมื่อยเนาะ
อืม